จุดมุ่งหมายของการออกแบบ การวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เราอาจพิจารณาเรื่องของจุดประสงค์ จุดมุ่งหมายของการออกแบบการวัดผลและการประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ นะเพื่อที่จะ บอกได้ว่าประการแรกก็คือ ควบคุมความแปรปรวนที่เกิดขึ้นในสภาพการทดลอง นะครับนะซึ่งทำให้ผลการเรียนรู้นะไม่ใช่ผลจากการเรียนการสอนอย่างแท้จริง นะครับนะจึงต้องขจัดอิทธิพลของตัวแปรเกินนะซึ่งเป็นตัวแปรอิสระอื่นนะไม่ให้ส่งผลมายังตัวแปรตามได้ นะครับอันนี้จะมองในแง่ของการที่เรามองนะ ตัวแปรนะว่ามันเกิดความแปรปรวนขึ้นในการทดลองนะในการนะออกแบบการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลนวัตกรรมนะเหล่านั้นนะนะให้ได้ตามที่เรา กำหนดไว้หรือไม่อย่างไร นะครับประการถัดมาก็คือเพื่อให้ผลการประเมินมีความถูกต้องแม่นยำ นะเป็นปรนัยและมีความประหยัดนะครับ เราอาจจะดูในแง่ของอความที่การทดลองแล้วเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยต่างๆเข้ามานะเกี่ยวพันหรือมีผลกระทบนะครับทำให้เกิดความถูกต้องความแม่นยำความเป็นปรนัยนะครับหรือการประหยัดนะได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับแล้วก็ประการที่สามก็คือเพื่อตอบคำถามว่า ผลการประเมินการเรียนการสอนนั้น นำไปใช้กับผู้เรียนที่ทำการทดลองนะและก็สามารถสรุปอ้างอิงนะไปสู่ผู้เรียนกลุ่มอื่นได้หรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้เรามองในแง่ของการ generalization หรือการนะอ้างอิงไปสู่กลุ่มนะนะผู้เรียนกลุ่มอื่นๆนะใน วงกว้างนะหรือใน บริบทในสภาพอื่นๆต่อไปได้นะครับ คุณลักษณะของการออกแบบการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เราอาจจะพิจารณาคุณลักษณะของการออกแบบการวัดผลและประเมินผล สื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ในแง่ต่างๆนะที่เกี่ยวข้อง นะประการแรกก็คือ พิจารณาถึงเรื่องของความตรงภายใน นะหรือ internal validity นะครับนะประการที่สองก็คือคำนึงถึงความตรงภายนอกนะครับหรือ external validity ซึ่งในความตรงภายนอกเนี่ยเราอาจจะพิจารณาถึงเรื่องของการทดสอบก่อนเรียน นะครับมีการทำ pre-test นะผู้เรียนก่อนนะเพื่อรู้ว่าผู้เรียนมีความรู้นะครับความสามารถ เบื้องต้นเนี่ยนะมาแค่ไหนอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือพิจารณาในเรื่องของการเป็นตัวแทนผู้เรียนนะครับมีการสุ่มนะครับนะผู้เรียนเข้าสู่การทดลองนะซึ่งเป็นตัวแทนที่ดีของนะประชากรหรือผู้เรียนทั้งหมด เป็นต้นนะครับ ประการที่สามก็คือ คำนึงถึงการตอบสนองผู้เรียนนะครับนะเราต้องมองดูว่าผู้เรียนมีส่วนนะครับหรือมีส่วนร่วม นะหรือมีปฏิสัมพันธ์ในการจัดการเรียนการสอนนะในสถานการณ์ที่เราทดลองนะสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมการเรียนรู้นะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างจะทำยังไงให้ผู้เรียนได้เกิดการมีนะการส่วนร่วมหรือมีการปฏิสัมพันธ์นะ อย่างทั่วถึงและต่อเนื่องนะครับ การควบคุมตัวแปรอิสระต่างๆ นะครับเราอาจจะคำนึงถึงนะประการแรกคือการใช้กลุ่มเปรียบเทียบ นะครับอันนี้อาจจะมองเป็นสองกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มทดลอง นะครับมาเทียบกับกลุ่มควบคุมนะกลุ่มควบคุมคือกลุ่มที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบปกติ นะส่วนกลุ่มทดลองคือกลุ่มที่ได้รับการนะทรีทเมนต์หรือการ จัดการเรียนการสอนด้วย นะสื่อนะด้วยวิธีการที่ผู้วิจัยนะได้ กำหนดหรือตั้งสมมติฐานขึ้น นะครับ ประการที่สองก็คือการสุ่มตัวอย่าง นะครับเป็นการควบคุมนะตัวแปร ในแง่ของการคัดเลือกนะผู้เรียนแบบสุ่ม นะหรือการ randomly assignment นะครับเป็นการคัดเลือกผู้เรียนแบบสุ่มมานะไม่ใช่เป็นการเลือกนะครับผู้เรียนโดยใช้นะครับ ความรู้สึกนะหรืออาศัยนะครับ ความสะดวกสบายนะครับแต่เป็นการนะครับเลือกผู้เรียนแบบสุ่มนะเลือกผู้เรียนแบบสุ่มมานะโดยที่ทุกคนที่อยู่ในนะกลุ่มประชากรนั้น นะมีโอกาสได้ถูกเลือกเท่าๆเทียมกัน นะครับ แล้วก็ประการที่สองก็คือการดำเนินการแบบสุ่ม นะครับเป็นการระบุว่าเราจะใช้วิธีการได้มานะครับซึ่งผู้เรียนที่เป็น กลุ่มตัวอย่างหรือกลุ่มทดลองเนี่ยนะครับในลักษณะใดนะครับที่มีความเหมาะสมกับนะลักษณะของนะผู้เรียนในภาพรวมนั้น นะครับเช่นมีการกระจายความสามารถของผู้เรียนแบบเก่งปานกลางอ่อนนะครับแล้วก็มีการสุ่มมาอย่างเท่าเทียมกันนะครับหรือมีการนะกระจายตัวนะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องนะครับอาจจะมีการสุ่มเป็นห้องมาทั้งหมดก็ได้นะครับนะหรือมีการ คละความสามารถกันนะแล้วมีการสุ่ม นะนะอย่างง่ายโดยวิธีการนะจับสลากเป็นต้น นะครับ รูปแบบของการออกแบบการวัดผลและประเมินผลสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เราอาจพิจารณาเรื่องของรูปแบบของการออกแบบและการวัดผล และการประเมินผลสื่อดิจิทัลนะและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้โดยพิจารณาถึงประการแรกก็คือการจัดกระทำให้มีการเรียนการสอน และการทดสอบหลังเรียน นะครับก็คือพูดง่ายๆเป็นการใส่ทรีทเมนต์นะครับที่ผู้วิจัยได้นะดำเนินการนะสร้างอาจจะเป็นพวกสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมขึ้น นะครับหลังจากนั้นนะเมื่อจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อนวัตกรรมและ ดิจิทัลเหล่านั้นแล้วจึงมีการทดสอบหลังเรียน นะหรือการทำ post test เพื่อดูว่านะผู้เรียนมีความรู้นะครับความสามารถในการเรียนรู้นะครับอยู่ในเกณฑ์ไหนอย่างไรบ้างนะครับประการถัดมาคือจัดให้มีการทดสอบก่อนเรียนนะครับโดยอาจพิจารณาคำนึงถึงนะครับกลุ่มทดลองกลุ่มเดียวที่มีการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะก็คือเป็นการทดสอบแบบ one group pre-test post-test นะครับนะดูว่าก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับมี คะแนนนะที่แตกต่างกัน นะอย่างไรบ้างนะถ้าหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ก็อาจจะสรุปได้ว่านะการทดลองนะด้วยสื่อการเรียนการสอนหรือสื่อดิจิทัลนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นั้น สามารถที่ทำให้ผู้เรียนนะนะมีความก้าวหน้าหรือมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะหรือสูงขึ้น นะครับหรือประการที่สองคือกลุ่มควบคุมที่เป็นรูปแบบการทดลองที่มุ่งแก้ไขจุดอ่อน นะครับนะก็อาจจะมีการทดลองนะเพื่อเทียบกับเกณฑ์ก็ได้แต่เป็นการทดลองแบบกลุ่มเดียวนะครับดูนะครับว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วนะครับนะผู้เรียนมีจุดอ่อนนะครับนะที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับในการจัดการสอนในรูปแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ ประการที่สามก็คือเป็นกลุ่มควบคุมหรือกลุ่มเปรียบเทียบ นะลักษณะนี้จะเป็นการ ทำการทดลองนะเพื่อประเมินสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อดูว่านะครับกลุ่มควบคุมที่มีการจัดการเรียนสอนแบบปกตินะครับกับคู่เปรียบเทียบที่มีการใช้สื่อนะครับดิจิทัลนวัตกรรมที่ผู้วิจัยนะได้กำหนดหรือสร้างหรือพัฒนาขึ้นนั้น มันมีความแตกต่างกัน นะในผลการเรียนรู้นะครับนะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง นะครับ ประการที่สี่ก็คือกลุ่มควบคุมที่มีการทดสอบหลังเรียนเท่านั้นนะเป็นแบบ post test only นะครับนะก็จะเป็นการดูว่านะครับทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะทั้งกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองเนี่ยนะครับ มีผลการเรียนรู้หลังเรียนเนี่ยนะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะสรุปได้นะหลังจากที่มีการทดลองไปแล้วนะครับ ประการที่สามนะครับนะก็คือจัดให้มีการทดสอบหลังเรียน นะครับนะอันนี้ก็เป็นการทดสอบดูว่านะครับนะหลังจากที่นะมีการ ใช้สื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ไปแล้วนะผู้เรียนนะครับมีผลการเรียนรู้นะครับนะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างจากการทดสอบหลังเรียนหรือการ post test นะครับ